สวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ เออแล้วคุณพูดทางการไหมเนี่ยเออช่างมันเถอะ ก็วันนี้เราจะมาเปิดรายการใหม่นะครับ เป็นไม่ใช่รายการใหม่เดียวช่องใหม่ด้วยซ้ำก็ช่องของเราครับต่อบล็อกต่อคำ นี่ แล้วทีนี้ก็เรามีพิธีกรวันนี้มาสี่คนนะ เรามากันวันแรกเราก็จะมาครบนะแต่ ช่วงนั้นก็อาจจะเหลือสองคน ก็สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมชื่อภูมิเอ้ยก็ แต่ว่าตาผมก็จะเป็นคนง่วงนะก็ถ้าฟังจากเสียงคือผมจะเป็นคนง่วงตลอด ไม่ได้นอนดึกนะนอนตามเวลา ไม่รู้ทำไม ก็คนต่อไปที่นิ้วชี้ขึ้นอยู่บนหัวไอ้หัวถังนี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อนีฟครับผม
ไอ้ ตีฟแล้วทำไมต้องใส่หัวถังด้วยสงสัย
เผือกนะครับน้อง
เราจะเป็นพิธีกรหลักนะประจำรายการของเรา podcast เราก็จะมีทีมงานเบื้องหลังอีกสองคน ซึ่งที่ชี้นิ้วอยู่ตรงนี้นะ ก็แนะนำตัวหน่อยครับ ทีละคน
อืม สวัสดีค่ะชื่อนีนนะคะ
ไอ้ สวัสดีครับมีน
นะ เฮ้ย
เออเอาปืนออกเอาปืนออกไอ้ไอ้เชี่ยเอาปืนออก
ใจเย็นเฮ้
เอ
ย
อ
สวัสดีค่ะชื่ออิงนะคะอยู่เป็นผู้เบื้องหลังนะคะ
เออ เดี๋ยวครับเดี๋ยวเบื้องหลัง ก็สองคนนี้เป็นเบื้องหลังในการทำคลิปถอดวิดีโอของเรานะ ซึ่ง รับรองว่ามีคุณภาพมากกว่าคลิปแนะนำตัวของเราแน่นอนนะ
โดนด่ารู้เลย
รับประกันได้เลย ไม่ได้ด่าไม่ต้องห่วง เออแล้วก็เอาเอามือออกนะ
พูดความจริงเหรอไม่
คุณเบื้องหลังเออก็เดี๋ยวสงสัยนะ ศาลเจ้านั้นก็ไม่มีอะไรครับแวะไหว้แวะเวียนมากราบไหว้กันได้นะก็ถามว่าทำไมเราถึงชื่อว่าต่อบล็อกต่อคำมาช่องเราก็ ง่ายๆครับ
อยู่เป็นผู้เบื้องหลังนะคะ
เออ เดี๋ยวครับเดี๋ยวเบื้องหลัง ก็สองคนนี้เป็นเบื้องหลังในการทำคลิปถอดวิดีโอของเรานะ ซึ่ง รับรองว่ามีคุณภาพมากกว่าคลิปแนะนำตัวของเราแน่นอนนะ
โดนด่า
รับประกันได้เลย
รู้เลย
ไม่ได้ด่าไม่ต้องห่วง เออแล้วก็เอาเอามือออกนะคุณเบื้องหลัง
พูดความจริงเหรอไม่
เออก็เดี๋ยวสงสัยนะ ศาลเจ้านั้นก็ไม่มีอะไรครับแวะไหว้แวะเวียนมากราบไหว้กันได้นะ ก็ถามว่าทำไมเราถึงชื่อว่าต่อบล็อกต่อคำมาช่องเราก็ ง่ายๆครับ เรา ทีมของเรานั้น ไอ้กดเตะมันทิ้งไว้
ไปไปเลยไหม
โอเคแครอทอยู่
แครอทแพงจังวะ
โอ้แพ้เป็นม้าเลย
<laughs> <coughs> ก็ถามว่าทำไมชื่อช่องเราถึงชื่อว่าต่อบล็อคต่อคำนะง่ายๆฮะก็คุณสังเกต background นะฮะ background เรานั้นจะอยู่ใน Minecraft ใช่เราถึงว่า action เราจะไม่ได้ทำอะไรกับตัวเกมนะแต่ว่า scene ของเราจะเป็น background Minecraft สวยๆที่ทีมงานเบื้องหลังได้สร้างขึ้นมานะฮะเก่งมากๆเลยเอาละต่อไปช่องเราจะเกี่ยวกับอะไรเหรอหลายคนสงสัยช่องเราจะเกี่ยวกับเออคุยเรื่องเกมก็เกี่ยวกับการคุยเรื่องเกมแล้วก็ podcast การคุยเรื่องเกมอะไรอีกนะคุณนิด
ก็เลยเป็นข่าวสารในวงการเกมต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะแบบเหนือเรื่องที่เรื่องปกตินะครับ
เรทรายการของเรานะรายการของเราจะอยู่ที่ประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ ขึ้นไปนะเราจะเซ็นเซอร์คำหยาบไปแต่เนื้อหาที่เราคุยสนุกแน่นอนคุณก็ว่ากันอะไรวะเอ๊ะนอกจาก podcast เรามีอะไรบ้าง podcast เรานอกจาก podcast เราก็จะมีการ cast เกมบ้างนิดหน่อยก็เพื่อ entertain คนดูซึ่งเบื่อซึ่งคืนนี้เราก็มีแน่นอนนะแต่เดี๋ยวเกมอะไรเดี๋ยวเรารับชมนะแต่ตอนนี้ยังก่อนเราขอแนะนำช่องก่อนซึ่ง podcast ของเราต่อต่อคำนะเราจะลงคลิปทุกวันอังคารและวันพฤหัสเวลาเที่ยงตรงแล้วก็ก่อนกินข้าวหรือห้าโมงนะเพื่อให้ทุกคนได้สามารถฟังคลิปเราได้อย่างสนุกสนาน background เราก็ตามที่เห็นนะฮะจะมีน้องอสลอตไวเต็มเลยน้องน่ารักนะฮะก็ อี พี สองของเราจะเป็นการแนะนำช่องนะเราจะไม่พูดถึงข่าวอะไรในวันนี้นะต้องรอติดตามชมคลิปหน้าซึ่งสำหรับวันนี้ก็เราจะมาเล่นเกมเกมชื่ออะไรนะคุณลิฟ
เกมพลิกนะครับ
อ่าเกมพีคก็เกมที่กำลังเป็นกระแสอยู่ในเวลานี้ใน Steam ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ถ้าพูดถึงเรื่องเกมพลิกนะครับ ถ้าตอนนี้ใครสนใจเล่นเกมพลิกก็รีบซื้อหน่อยครับ เพราะตอนนี้ลดราคาอยู่ถึงวันที่ สิบเก้า สิงหา
อ่า
ถ้าสนใจก็รีบซื้อหน่อยครับ เพราะเกมนี้เล่นกับเพื่อนค่อนข้างสนุกครับ ถ้าซื้อก็อย่าลืมซื้อให้เพื่อนด้วยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็เล่นคนเดียวมันเหงานะฮะต้องเล่นกับเพื่อนนะ
แล้วเล่นเราก็จะตัดเพื่อนเลยครับ
หมายความว่าไงตัดเพื่อน
จริง
ก็จะได้ตัดเพื่อนเราด้วย
เออเดี๋ยวก็ได้รู้ครับตอนเราเข้ามาในเกมมัน
<laughs> ไอ้
นี่ครับ ถ้าใครสนใจก็นี่รีบมาหาเล่นกันนะครับ ซื้อดองไว้ก็ได้ครับลดตั้ง
ครับ
สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ร้อยกว่าบาทเอง
ตอน
คุ้มๆ